กินไอติมเนสเล่โกลเป็นคาปูชิโน่นะ เป็นกาแฟนะ และอันนี้นะราคา 40 บาท ซึ่งมันเป็นไอศกรีมที่ราคาสูงที่สุดในร้านแม่ณตอนนี้ และนี่ก็จะเป็นครั้งที่ 2 ที่พี่กินอันนี้นะ เพราะว่าพี่เคยกินไปแล้วรอบหนึ่ง ให้ดูคร่าวๆก่อนนี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่อาราบิก้า <laughs> นี่ ดู ว้าน่ากินไหม เรามากินเลยนะ ละมุน เป็นรสชาติกาแฟจริงๆ มีใครชอบกินไอศกรีมอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ เย็นฟัน <laughs> วันนี้ก็กินแค่อย่างเดียวพอสำหรับคลิปนี้ มาแบบแป๊บเดียว มากินไอติมให้ดู <laughs> ที่ไม้ก็มีอย่างนี้ด้วยนะ มาแบบสั้นๆ อยากจะให้พี่กินอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ